สวัสดีครับมาจากชีพญี่ปุ่นมือสองครับผมมาดูอีกตัวหนึ่งสำหรับ ไดอะแกรมนะครับสำหรับสภาพภายในของของห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องของตัว อะไรนะ Penn หกสิบนะครับ Penn Long Beach Made in ยู เอส เอ หกสิบเนาะ ฮะสภาพข้างในฮะสเปคก็ ชุดแกนแกนยึดก็หน้าสองหลังสองนะครับ แล้วก็มีสปริง กันกลับนะครับ สปริงตัวนี้ ค่อนข้างที่จะ เล็กมากนะครับเล็ก นะครับ ถ้าเป็นของ Penn เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสปริงแบบนี้นะครับ ซึ่ง แกะไม่ดีก็ดีดนะครับ ตัวนี้หายากมาก นะครับ สเปคคร่าวๆนะครับ ตัว spool spool หนัก spool หนักพอสมควรนะครับ ขนาด spool ประมาณ สอง โอ นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นหลักเป็นแกนยึดไอแกนเฟืองหลัก นะครับ ชุด pinion เกียร์ชุด pinion เกียร์ก็ปกติเป็นโลหะ นะครับ แข็งแรงอยู่ แล้วก็ตัวชุดเฟืองก็เป็นโลหะนะครับผ้าเบรกสามชั้นนะครับ อีกชั้นหนึ่งอยู่ในนี้ยังไม่ได้แกะนะครับ ถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวแกะ ตัวนี้แกะยากนะครับ อืมอะไรอีกนะ ชุดแขนชุด knob ชุดแขน Star d a c ก็ เป็นปกติ นะครับ น็อตก็ละเกะละกะหน่อยนึงผมไม่ค่อยได้เรียงเท่าไหร่น็อตแล้วก็มาดูภายใน อ๋อตัวนี้เดี๋ยวทำความสะอาดนิดนึงนะครับ สปริงยังแข็งยังดีดดีอยู่ตัวนี้ นะครับ อืม ไหนดู <coughs> แล้วก็ ระบบระบบเดียวกันนะฮะถ้าเป็น Long Beach ก็จะเป็นระบบเดียวกัน ในเรื่องของตัวอ่าเขาเรียกว่าอะไร อ่า คลิกเสียงปลาลากนะคลิกเสียงปลาลาก ระบบเดียวกัน แบบนี้นะครับ แล้วก็ Penn หกสิบเนี่ยมันจะมี ความแตกต่างก็คือในเรื่องของอฝาเบเกอไลท์ของเขาเนี่ยเป็นเบเกอไลท์ฝาเต็มนะครับ ฝาเต็มเนี่ยกรอบเต็มเลยนะครับ ไม่มีไม่มีกรอบ โครเมียมอยู่ข้างนอกนะครับ เป็นกรอบเต็มๆเลยอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นกรอบเต็มๆอย่างนี้ ข้อควรระวังของเขามีอยู่อย่างเดียวนะครับ คือในเรื่องของการไขน็อตขันน็อตนะครับ ขันน็อตไม่ใช่ไขดิขันขันน็อตเข้าไปอะครับการยึดน็อตเนี่ยถ้าสมมุติว่าเรายึด นะครับ แน่นเกินไปนะครับ มีโอกาสที่มันจะแตกนะครับ ตัวนี้คือข้อควรระวังของอตัว ทุกรุ่นแหละนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นที่มันเป็นฝาเปลือยแบบเนี้ยนะครับ โอกาสที่เบเกอไลท์เขาจะแตกเนี่ยมีสูงครับ เพราะฉะนั้น คำนึงเรื่องของการยึดน็อตนะครับคำนึงเรื่องของการยึดน็อต สำหรับตัวนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือรุ่นวินเทจต่างๆ นานาเนี่ยมันจะเป็น คืออายุการใช้งานของฝาของอะไรเนี่ยเราก็ไม่ไม่ทราบนะครับ เพราะฉะนั้น พึงระวังไว้ในเรื่องของการยึดน็อตนะครับไอ้นี่ประสบการณ์ตรงนะครับ ประสบการณ์ตรง ถ้าสมมุติว่าเรายึดน็อต แรงเกินไปนะครับ แน่นเกินไปอาจจะแตกได้นะครับ อ่าอันนี้คือ Penn Long Beach นะครับหกสิบนะครับ ขนาดประมาณ สอง โอ ได้ครับ หน้าแคบๆประมาณนี้นะครับ spool หนักนะ ตัวนี้ spool หนักมากนะครับ ก็ต้นแบบแล้วก็ฉบับแบบฉบับของ Penn ของของเขาครับ spool จะค่อนข้างหนักนะครับ อวัยวะทุกส่วนทุกชิ้นส่วนเขาจะค่อนข้างที่จะมีคุณภาพเอาง่ายๆนะครับ ก็ตามนี้ครับนะสำหรับตัวนี้ก็ ชุดแกนยึดชุดอะไรก็ สีเริ่มลอกเริ่มถลอกนะครับ โครเมียมถลอกก็เห็นนิกเกิลข้างในนะครับ อ่ะ หนึ่งตัวถ่ายไว้เป็นไดอะแกรมก่อนครับ ให้เห็นว่า หกสิบ มีอะไรบ้างข้างในนะครับ โอเคครับ ตามนี้นะ